กับผมพันตำรวจโทศิวัฒน์การบูรณาการร่วมระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองสาธารณสุข
ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน เพื่อตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลในการยกระดับการป้องกันการแพร่ระบาดและยานพาหนะ ออกตรวจตราปฏิบัติหน้าที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีข้อ
เพื่อนข้าราชการตำรวจทหาร ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาร่วมทำภารกิจสำคัญกับพวกท่าน นะครับ ซึ่งเป็นปัญหา ทั่วโลกนะครับ เป็นสิ่งที่ท้าทายของพวกเราในการที่จะต้องดำเนินการจากอ่อน ก็ค่อยหนักขึ้น นะครับก็เริ่มจากขอความร่วมมือ จากหน่วยต่างๆที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญ นะครับแล้วมันเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับอาจจะเป็นพาหะ นะครับที่นำเชื้อ โรคไปสู่คนที่เรารักบอกว่าน้อง ในเรื่องประเด็น ต้องปิดจมูก นะครับปิดจมูกปิดปากเราในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็คือ สิ่งที่เราต้องระวังนะครับนอกจากการแพร่ระบาดของโรคแล้วนะก่อนที่เราจะไปนั่งเก้าอี้หรือไปสัมผัสอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สื่อสารกัน ให้ชัดเจนก็อาจจะทำให้คนที่เจ็บป่วย
ผู้การกองตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ไปด้วยเขาก่อน
บอก ได้ครับ
ชดรบุรปัญญาสารวัตรสถานีตำรวจ
นะต้องต้องรบกวนสาธารณสุขเนี่ยก็ฝึกอสมก็เหมือนเดิม เดี๋ยวนะครับขอบคุณนะครับ ทหารคนชื่อโรค ทหาร